โรงเรียนมารีวิทย์ไอเดียเก๋นำร่องเทคโนโลยีใหม่ใช้ ไอแพต เลือกตั้งสภานักเรียน ฝันอยากให้สนามใหญ่ได้นำไปใช้ มาดูสนามการเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของโรงเรียนมารีวิทย์พัทยา อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ต้องบอกว่าสนามนี้เอาจริงเอาจังอย่างมากๆ มีคณะกรรมการการเลือกตั้งของโรงเรียนหรือ กกต.โรงเรียนกำกับดูแลทุกอย่างจัดเหมือนสนามเลือกตั้งระดับประเทศ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และส่งเสริม ระบอบประชาธิปไตยในโรงเรียน ให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญของระบอบประชาธิปไตย รู้จักปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามภาระหน้าที่ และมีวิถีชีวิตตามหลักประชาธิปไตย โดยการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในวันนี้ ทางผู้สมัครและทีมงานได้ลงหาเสียงแนะนำตัวเองและนโยบายของพรรคให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้ ได้รู้จักทั้งบนเวทีปราศัย โปสเตอร์ และทางโซเชียลภายในโรงเรียน ก่อนที่จะอาสามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของนักเรียนทุกคน ก่อนหน้านี้แล้ว และในวันนี้ได้กำหนดให้เป็นวันเลือกตั้ง และที่เป็นไฮไลท์ของการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ ทางคณะผู้บริหารโรงเรียน โดยคุณไมเคิลชนิน กิติเกียรติศักดิ์ รองประธานกรรมการบริหารเครือโรงเรียนมารีวิทย์ได้มีแนวนโยบายให้ใช้นวัตกรรมใหม่มาใช้ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแบบออนไลน์ด้วยระบบ ไอแพด ซึ่งน่าจะเป็นโรงเรียนนำร่องแรกๆที่คิดค้นระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้งสภานักเรียนในครั้งนี้ คุณครูรัติการโมรารักษ์ผู้รับผิดชอบและดูแลการเลือกตั้งสภานักเรียนในครั้งนี้ได้กล่าวว่าการเลือกตั้งประธานนักเรียนในปีนี้ได้มีการวางแผนให้นักเรียนได้เลือกสมาชิกและตั้งพรรคสภานักเรียนขึ้นมายื่นเสนอต่อคุณครูเพื่อตรวจเช็คคุณสมบัติของผู้สมัครว่าตรงตามเกณฑ์ของการเลือกตั้งหรือไม่ เมื่อตรวจเช็คคุณสมบัติผ่านแล้วจะเสนอนโยบายต่อคุณครูเพื่อคัดกรองนโยบายที่สามารถทำได้ในปีการศึกษานี้ จากนั้นก็จะให้ทำการหาเสียงด้วยสื่อหาเสียงที่มีทั้งโปสเตอร์ คลิปวิดีโอ และเวทีปราศัยกลางเพื่อแนะนำตัวสมาชิกและนโยบายของพรรคผ่านสื่อของโรงเรียน ซึ่งทำให้เด็กๆได้ทราบถึงกระบวนการที่ได้มาซึ่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ด้านคุณครูวรรณภา ปัตตราช ครูผู้ดูแลการจัดกิจกรรมได้กล่าวว่าทางโรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไอแพด มาใช้ในการเลือกตั้งตามแนวนโยบายของผู้บริหาร โดยให้ครูที่มีความรู้ความชำนาญนั้นเขียนโปรแกรมและออกแบบระบบเซิร์ฟเวอร์หรือฐานข้อมูลของโรงเรียนขึ้นมา ในการประมวลผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ จะสามารถทราบคะแนนผลการเลือกตั้งได้ในทันที ไม่เสียเวลาในการนับคะแนนเหมือนแต่ก่อน และสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นของเด็กๆได้ว่ามาใช้สิทธิ์หรือไม่ มาใช้สิทธิ์จำนวนเท่าไหร่ ซึ่งจะสามารถทราบข้อมูลเป็นรายบุคคลได้ในทันที ซึ่งสะดวกและใช้เวลาน้อยมาก เช่นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามจำนวนกว่าสองร้อยคน จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่ถึงยี่สิบนาที สิ่งสำคัญที่จะยืนยันตัวตนในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นั้นก็คือบัตรประจำตัวของนักเรียนนั่นเอง โดยเครื่องมือที่คิดค้นขึ้นมานี้จะไม่สามารถทำการทุจริตได้ เพราะเป็นเครื่องมือที่เซตไว้ทั้งหมดแล้ว เมื่อนักเรียนกดยืนยันใช้สิทธิ์แล้ว จะเดินเข้าคูหาเพื่อกดยืนยันสิทธิ์เลือกตั้ง เมื่อกดยืนยันใช้สิทธิ์แล้วจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ซ้ำอีก ส่วนนักเรียนที่จะเข้าใช้สิทธิ์คนต่อไปนั้นก็จะต้องรอให้คนที่อยู่ในคูหาใช้สิทธิ์ให้เสร็จก่อน จึงจะสามารถเข้าคูหาใช้สิทธิ์ต่อไปได้ จึงเป็นการตัดปัญหาเรื่องของการทุจริตไปได้เลย เทคโนโลยีนี้น่าจะสามารถนำไปใช้สำหรับการเลือกตั้งในระดับประเทศได้ หากเขียนโปรแกรมหรือเซตระบบให้ดี ก็จะเหมือนกับทางโรงเรียนที่ได้จัดทำระบบการเลือกตั้งนี้ขึ้นมา คุณครูรัติการยังได้กล่าวต่ออีกว่าเป็นการส่งเสริมระบอบประชาธิปไตยให้กับเด็กๆในการใช้สิทธิ์ของตัวเองมาเลือกตั้งสภานักเรียนที่ตัวเองชื่นชอบและมีนโยบายตามที่ตัวเองต้องการ รวมถึงได้ฝึกกระบวนการใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนที่เขาจะไปมีสิทธิ์เลือกตั้งจริงในอนาคต และที่สำคัญได้ฝึกการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองอีกด้วย สำหรับโครงการนี้เกิดขึ้นจากการสนับสนุนเสนอแนะจากผู้บริหารของโรงเรียน ว่าการเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีนี้ควรให้ความสำคัญกับการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ โดยทางผู้บริหารได้นำ ไอแพด มาส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยีให้กับเด็กนักเรียนอีกด้วย นายศิรภพพ่วงสกุลสุขนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี และทำหน้าที่เป็นกกต.ของการเลือกตั้งได้กล่าวว่า ได้ผ่านการเลือกตั้งสภานักเรียนมาหลายปีแล้ว ปีนี้มีความสะดวกสบายและรวดเร็วมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา เพราะมีการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์มาแทนการใช้กาลงบนแผ่นกระดาษทำให้มีความแม่นยำและทันสมัย อีกทั้งยังเป็นการเตรียมตัวของนักเรียนเพื่อใช้ในการเลือกผู้แทนหรือนายกรัฐมนตรีระดับประเทศของเขาต่อไปในอนาคตอีกด้วย นางสาวนฤมลแก้วสงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง อายุสิบเจ็ดปี และทำหน้าที่เป็นกกต.ของการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยเช่นกันกล่าวว่า เป็นข้อดีที่จะสามารถป้องกันการทุจริตได้การเลือกตั้งที่ผ่านมาจะใช้การกาเบอร์ลงบนกระดาษเลือกตั้งแต่ครั้งนี้ได้นำระบบเทคโนโลยีมาใช้แทนจึงทำให้เกิดความแม่นยำและมีประสิทธิภาพสามารถน่าจะป้องกันการทุจริตได้มากยิ่งขึ้น สำหรับการเลือกตั้งสภานักเรียนของโรงเรียนเป็นการวางรากฐานของการเลือกตั้งในการสรรหาคนดีที่มีความสามารถมาพัฒนาโรงเรียน และที่สำคัญเป็นการวางรากฐานให้กับน้องๆเด็กนักเรียนได้เข้าใจในการใช้สิทธิ์และเข้าใจในระบบของการเลือกตั้งเพื่อค้นหาบุคคลที่ดีและมีความสามารถมาบริหารและพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ด้านนางสาวมนัสนันท์ชมพูเพชรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่อายุสิบเจ็ดปีกล่าวว่าการเลือกตั้งด้วยการใช้ระบบเทคโนโลยีมาใช้ในการเลือกตั้งนี้ดีมากๆเป็นการพัฒนาให้การเลือกตั้งเกิดประสิทธิภาพเมื่อดีอย่างนี้หากนำไปพัฒนาหรือนำไปใช้ในการเลือกตั้งระดับประเทศ น่าจะดีมากๆส่วนการจัดให้มีการเลือกตั้งประธานนักเรียนและสภาโรงเรียนนับว่าเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆได้เรียนรู้การใช้สิทธิ์ของตัวเองในขั้นพื้นฐานในอนาคตที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งได้แล้วเขาจะได้รู้ถึงความรับผิดชอบว่าควรจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและเลือกคนดีมีความสามารถเข้ามาทำหน้าที่ในสภาแทนตัวเขา สำหรับการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนและคณะกรรมการสภานักเรียนของโรงเรียนมารีวิทย์นี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนอย่างแท้จริงโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆมาสนับสนุนส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องประชาธิปไตย ที่ต้องเริ่มจากเด็กและเยาวชน โรงเรียนจึงเป็นสถาบันที่สำคัญยิ่งในการปลูกฝังฝึกฝนเด็กและเยาวชนให้รู้จักและคุ้นเคยกับพื้นฐานความคิดแบบประชาธิปไตยต่อการเป็นพลเมืองดีและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคต โรงเรียนจึงนับเป็นส่วนหนึ่งของสังคมและชุมชนที่มีบทบาทในการเตรียมความพร้อมผู้เยาว์ให้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม การสร้างลักษณะนิสัยให้นักเรียนรู้จักระเบียบ ข้อบังคับ กฎเกณฑ์และกติกา ตลอดจนรู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ตนพึงมีต่อหมู่คณะและชุมชน ตลอดจนสังคมได้อย่างเหมาะสม ทางโรงเรียนจึงได้นำรูปแบบประชาธิปไตยมาใช้ในโรงเรียน เพื่อเป็นการปูพื้นฐานประชาธิปไตย และให้เด็กนักเรียนได้รู้จักปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องตามภาระหน้าที่ และวิถีชีวิตตามหลักของประชาธิปไตย
ครับขอทราบถึงกิจกรรมที่จัด ให้มีการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
เอ่อในฐานะที่ผมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับผม ได้ผ่านการเลือกตั้งมาหลายปีผมรู้สึกรู้สึกว่าการเลือกตั้งปีนี้มีความสะดวกรวดเร็วมากกว่าปีก่อนๆเพราะว่ามีการ ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนการใช้กระดาษในการเลือกตั้งทำให้มีความแม่นยำมีความทันสมัยมากขึ้นครับ
ค่ะแล้วข้อดีในต่อมานะคะก็คือการป้องกันการทุจริตค่ะ เนื่องจากในปีก่อนๆของเรานะคะ มีการใช้กระดาษในการเลือกตั้งนะคะทำให้ความแม่นยำแล้วก็การทุจริตเนี่ยมีผลที่ค่อนข้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ความแม่นยำก็จะลดลงด้วย เพราะว่าจะไม่มีการทุจริตมากยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเราสมถ้าเราใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการเลือกตั้งก็จะทำให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และสามารถป้องกันการทุจริตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ โดยส่วนความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคิดว่าระบบนี้มันดีมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดเราพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คิดว่าถ้าเกิดมันดีอย่างนี้ก็พัฒนาในการใช้การเลือกตั้งระดับประเทศเลือกตั้งนายกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครูยาเขายังไม่ได้รันเด็กเขาเลย
ครับขอทราบถึงแนวทางการปลูกฝังประชาธิปไตยของเด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ
ดีนะ
ไมค์ขึ้นสูงหน่อยเออ
อ่าสำหรับการเลือกตั้งสภานักเรียนปีนี้นะคะก็อาจะมีการวางแผนเริ่มจากการที่อ่าเด็กนะคะได้เลือก จำนวนสมาชิกของพรรคเขานะคะก็คือมีการตั้งพรรคเนาะแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ ยื่นเสนอนะคะ ต่อคุณครูนะคะคุณครูก็จะทำหน้าที่ในการตรวจเช็ค คุณสมบัตินะคะนะคุณสมบัติว่า ตรงตามคุณสมบัติของการเลือกตั้งหรือเปล่านะคะเมื่อผ่านจุดนั้นแล้วนะคะก็จะเป็นการนำเสนอนโยบายเนาะต่อคุณครูนะคะเพื่อที่จะคัดกรองนโยบายให้นะคะนโยบาย ที่สามารถทำได้เนาะในปีการศึกษานั้นๆนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะก็เด็กๆก็จะเตรียมเตรียม ทำสื่อหาเสียงนะคะสื่อหาเสียงก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะก็จะมี ที่เป็นโปสเตอร์นะคะโปสเตอร์เราให้ทำอยู่สองโปสเตอร์ก็คือเป็นโปสเตอร์แนะนำสมาชิกแล้วก็โปสเตอร์สำหรับแนะนำนโยบายของแต่ละพรรคนะคะแล้วก็จะมี คลิปนะคะคลิปวิดีโอสำหรับการหาเสียงเนาะก็จะแบ่งเป็นสองคลิปนะคะก็คือ คลิปแนะนำสมาชิกแล้วก็แนะนำนโยบายเช่นกันค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเนาะก็จะมีเวลาให้ประชาสัมพันธ์เนาะคลิปแล้วก็สื่อหาเสียงเนาะผ่านครูประจำชั้นแล้วก็ ผ่านสื่อ ของโรงเรียนด้วยนะคะ ค่ะ
แล้วก็มีเวทีกลาง
ค่ะ
อันนี้ก็ปลูกฝังให้เด็กๆได้รู้จักประชาธิปไตยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะนะเด็กก็จะนะคะได้ทราบถึงกระบวนการเนาะสำหรับการ มาซึ่ง ประชาธิปไตยนะคะ ก็จะได้ปลูกฝังเริ่มตั้งแต่กระบวนการเนาะแล้วก็การใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ
News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรี
ห้าถึงแปดนะคะเดินออกด้าน
รายงาน